โอเค ลงยางออกก็ได้
อย่างเดียวเดี๋ยวบ่
ใส่บัตรอีก ดังหนึ่งเลย
ถึก
เอาดังเดียวนี่แหละ อุ้ย เย็นดีกันแต่บ่เย็นกันเท่าน้ำพายเนาะ ยามมองพี่น้องยามมอง อุ้ยขาดตัวนี้ <laughs> ยามมองยามมองกับบรรยากาศยามเช้าๆ อุ้ย อุ้ย อยากนำยามเลยเนาะ เอาแบบเย็นๆเลย จะคักดีนี่ถือเลย ปลากล้วยเนาะ หนึ่งแต้ม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ ปลาขาว นี่ ปลาตัวนี้ปลาตัวนี้เฮ้ย ปลาตะไซพี่น้องยิกหัวก่อน ถ้าบ่ยิกนี่บ่อยู่เนาะเหี่ยเนาะ ต้องยิกไว้เนาะ ถ้าบ่ยิกนี่มันหลุดไปโลด บ่ค่อยถี่ๆไปได้เนาะยังอยากห่างเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อก่อนเนาะติดถี่ๆถี่ๆ อู้นกกด นกเจ้าเนาะเหมือนนกกด โอ้ มันถี่ๆเนาะห่างๆเลยนี่ ตายนั่นก็มีขาดนั่นก็มีโอ้ย ปลานี่ ตายตายตาย ขาดลายเลยพี่น้อง โอ้ยรูปเลยเนี่ยมองเลย ยังเดสีกแต่ปลาเป่าวะ ปลาเป่าวะเนาะ มื้อนี้มาใส่เป็นดังหน่อยเป็นดังเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันมาใส่ลายผู้ลุงเพิ่นขึ้นไปใส่อยู่เทิงเนาะ ลายดัง บ่าวอาทิตย์บ่ได้ขึ้นไปนำ เพราะว่าเผา มีเวียกไปต่อ <laughs> นี่ ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่ถือเนาะ ถือบ่หลาย นี่ นี่ดิโอ้ยได้แล้วเลย ปลากล้วยปลากล้วย ปลาที่หมักที่แซ่บเนาะนี่ คือปลาตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลาหับกล้วยเนาะบ้านขาห้องหรือว่า ว่าอย่างหนึ่งว่า เป็นปลาฝันเนาะพี่น้อง เป็นปลาผัน อ่ะงอกล้วย เต็มเลย เดี๋ยว คักแล้วคักแล้วพี่น้อง ดีดแล้ว คักแล้วขาดที่ลายเลย โอ้ยขาดลายเลย เอ้ยถืออีกแล้วปลาผันนี่ ปลาผันมักอยู่หลุมเนาะ อยู่ตีนตลอดเนาะถือเนาะบ่มีว่าถืออยู่เทิงเนาะ โอ้ ปลาผันในแนวนี้เนาะ นี่ ถ้ามองได้เลิกโพด ตีนมองบ่ถึงพื้นดินมันก็จะบ่ถึงเนาะพี่น้อง เอ้ยบ่ได้จิกตีนบ่นี่ บ่ได้จิกเนาะ ลุงเพิ่นมาใส่ไว้เนาะบ่าวอาทิตย์เป็นคนยามเนาะ โอ้ยงัวกล้วย เสียวๆเลย บ่าวอาทิตย์จะเป็นคนยามเนาะ ยามบ่หลายปานใดมองเลย มองบ่ได้ยาวปานใดเนาะ แต่บ่ค่อยถือแล้วพี่น้องผู้ขาดเบิดเลย โอ้ย พอได้ปิ้งอยู่เนาะยามมื้อเช้าปลาหับกล้วยเนาะ อู้ว่าซั่นซะทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ นี่เด้พอได้อู้อยู่เนาะนี่ นี่ <laughs> เช้านี้บ่ค่อยมานปานใดแต่ก็พอได้อู้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางไหนเลิกเนาะ เริ่มเลิกไปเรื่อยๆแล้วโอ้ย หาดทรายที่อยู่ทางกลางเนาะพี่น้อง นี่ คักแล้วคักแล้ว นี่ปลานี่ พอดีอู้เลยพี่น้องเนาะปลาผัน3ตัวกับปลา ขาวนี้ นี่ นี่ พอดีอู้อยู่ ฮ่า คน เพราะว่าหาอยู่หากินนี่มันก็บ่ได้ ตลอดไปเนาะบางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้ บางเทื่อก็ได้น้อยบางเทื่อก็ได้หลายเนาะ แต่ชุดนี้ก็พอได้อู้อยู่พี่น้อง อู้ จับแจวเนาะใส่ผักหอมบัวเนาะ โอเคได้อยู่เนาะนี่ เด้บ่แม่นว่าบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยนี่ ได้อยู่ได้นี่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้า นี่มาพอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง โอ้ยังดี จดผ่อนเนาะ โอ้พังผ่อนก็มีอยู่นี่ มาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พอได้อยู่พอได้กินอยู่เนาะ <laughs> โอ้ข่วยเกียมสิลงมา ลอยน้ำลงมากินแหน่เด้อพี่น้อง กินเท่ากินแหน่น่ะนี่แถวนี้ ใครแหน่เฮามาก่อนข่วย ถ้าเฮามาอำลังข่วยพอดีข่วยสีกหมองเฮาเนาะ อุ้ยน้ำเลิกแล้วพี่น้อง เริ่มเลิกแล้วเริ่มเลิกแล้ว